ต่อไปแบบฝึกหัด 9.2 หน้า 90 ให้นักเรียนบอกชนิดลักษณะและจำนวนของหน้าตัดหรือฐาน และหน้าข้างของรูปเรขาคณิตสามมิติ ข้อที่ 4 นะคะ ข้อนี้เป็นปริซึมหกเหลี่ยม ซึ่งลักษณะของหน้าตัดหรือฐานนะคะจะเป็นรูปหกเหลี่ยม จำนวนหน้าตัดหรือฐานมี2หน้า ลักษณะหน้าข้างนะคะจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ต่อไปข้อ 5 ค่ะ เป็นพีระมิดฐานเจ็ดเหลี่ยม ลักษณะของหน้าตัดหรือฐานจะเป็นรูปเจ็ดเหลี่ยมนะคะ จำนวนหน้าตัดหรือฐานมี1หน้า ลักษณะของหน้าข้างก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยม ข้อที่ 6 นะคะ รูปนี้เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก หรือปริซึมสี่เหลี่ยม ลักษณะของหน้าตัดหรือฐานนะคะจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก จำนวนหน้าตัดหรือฐานมี2หน้า ลักษณะของหน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก